ปั๊มลม ลูกสูบนะครับ ก็จะเป็นรุ่น TA-120 นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มลม สิบห้า แรงนะครับ ตัวนี้มาด้วยอาการลูกมันติดนะครับ แล้วก็เลยทำให้เสื้อนะครับ แตกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเสื้อที่แตกนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเสื้อที่แตกนะครับ ตรงตีนเสื้อนะครับ แตกละเอียดเลยนะครับ แล้วก็ลูกของมันนะครับ ก็คือลูกมันติดนะครับ แล้วก็มันกระชากนะครับ ทำให้ลูกมัน แตกนะครับ แล้วก็ดันขึ้นไปอีกทีนึงนะครับ มันก็เลยไปกระแทกตัวเสื้อตัวนั้นนะครับ ตัวเสื้อตัวนี้นะครับ ก็เลยกระแทกขึ้นมานะครับ ตรงบริเวณตีนเสื้อนะครับ ก็แตกหมดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็สั่งตัวเสื้อมาใหม่นะครับ ส่วน ของเก่านะครับ อันนี้ผมก็แช่โซดาไฟไปนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูนะครับ เราจะล้างแล้วก็ประกอบกันวันนี้นะครับ ข้อสำคัญของมันนะครับ เพื่อนๆเห็นตรงจุดนี้ไหมครับ ที่เป็นจุดๆนะครับ อันนี้มันจะต้องใส่กลับมาที่ตัวผู้เล่นะครับ ตัวผู้เล่ตัวนี้ ให้ตรงตำแหน่งเดิมนะครับ เพราะว่าไอ้ที่เขาเจาะรูไว้นะครับ ตรงนี้ก็คือเจาะรู balance ตัวเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ กับตัวผู้เล่มาแล้วนะครับ ตรงนี้ถ้าเราไปใส่ ตัวที่เจาะนะครับ ไปไว้ด้านล่างนะครับ เวลาเครื่องเดินนะครับ มันจะสั่น ตรงนี้ก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญนะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าผิดตำแหน่งมันก็จะทำให้ตัว balance ของเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ไม่ดีนะครับ ก็ทำให้เครื่องสั่นนะครับ เดี๋ยวมีเปลี่ยนซีลด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น สี่เก้าจุดห้า เจ็ดสิบเจ็ด สิบแปด นะครับ แต่ก็ยังมีบางส่วนนะครับ เดี๋ยวจะต้องแช่ใหม่นะครับ อันนี้มันไม่ออกนะครับ ในชุดของไอเสียนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะแช่ไปอีกรอบนะครับ ถ่ายเป็นหลักฐานไว้หน่อยว่า ฝีมือขนาดไหน นี่นะครับก็จะมีอะไหล่ที่จะเปลี่ยนให้กับตัว หัวปั๊มลม TA-120 ตัวนี้นะครับ ครับไล่มาจากทางขวาก่อนนะครับ ก็จะมีชุดใหม่เลยนะครับก็จะมีตัวเสื้อสูบนะครับมีลูกสูบแล้วก็มีก้านมีสลักนะครับชุดนี้จะเป็นชุด ของฝั่งที่แตกนะครับ แล้วก็จะมีลูกสูบด้านบนสองตัวนะครับแล้วก็ก้านสองชิ้นนะครับตัวนั้นจะเป็นของเก่าอยู่นะครับ แล้วก็จะมีของใหม่ที่จะเปลี่ยนก็มีกรองอากาศนะครับแล้วก็จะมีตัว ชาร์ปนะครับ อันนี้วาล์วไอดีวาล์วไอเสียนะครับ และตรงนี้ก็มีแหวนนะครับสามชุด พร้อมด้วยอันนี้สลักเป็นของเก่านะครับอ่าอันนี้แหวนล็อกสลักเป็นของเก่านะครับแล้วก็มีตาแก้วนะครับมองระดับน้ำมันนะครับแล้วก็มีตัวซีลนะครับผม ก็มีปลั๊กเกนนะครับหนึ่งชุดนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายนะครับตรงนั้นก็จะเป็นชุดเก่านะครับเป็นเสื้อเก่าแล้วก็ฝากดวาล์วนะครับแล้วก็มีตัวหัวนะครับใส่วาล์วนะครับตรงนั้นก็จะเป็น ที่ใส่วาล์วไอดีเสียนะครับตัวแข้งนะครับเราก็ทำการล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับไอ้ที่มันดำๆอยู่ก็คือมันเป็นคราบฝังไปแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะมีการทำสีตัวหัวด้วยนะครับเก็บสีทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูตอนเก็บสีอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็เริ่มประกอบนะครับจะเริ่มประกอบจากตัว ด้านในนะครับก็จะเป็น ก้านนะครับที่จะประกอบขึ้นมาก่อนนะครับ วิธีการประกอบเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะทำการใส่ตัวก้านสูบนะครับก็จะมี ก่อนจะใส่นะครับเราก็จะมีใส่ตัว ชาร์ปก่อนนะครับ ใส่เข้าไปลักษณะแบบนี้นะครับชาร์ป มันจะมีร่องอยู่นะครับเราก็ใส่ให้มันตรงร่องนะครับ นี่ที่ก้านนะครับ แล้วก็อันนี้ ที่ตัวประกับล่างนะครับ ใส่ให้พอดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวประกบกันไปในท่านี้นะครับ มันจะมี ตัวหนังสือนะครับ เขาตอก mark มานะครับอันนี้ mark มาสามเจ็ดสี่นะครับเดี๋ยวเราก็ใส่ ตัวชาร์ปนะครับกับตัวก้านอันนี้นะครับ ตัวประกบนะครับให้มัน ตรงกันนะครับ นี่นะครับ ตัว ก้านเตะน้ำมันนะครับต้องหันลงไปด้านล่างเสมอนะครับอันนี้ ทั้งสามตัวมันงอหมดนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการ ให้มันงอไปด้านล่างทั้งหมดนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไปที่ริมนู้นก่อนนะครับ ก็คือเอาตัวหนังสือนะครับให้มันอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ หันขึ้นมาด้านบน ตรงนี้เราเราใส่ น็อตก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ตัวน้ำมันนะครับ ไปหล่อลื่นที่ตัวเพลานะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มีชโลมน้ำมัน ตรงบริเวณเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราประกอบมันจะได้ มีน้ำมันเข้าไป หล่อลื่นตรงกลางนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่ น็อตด้านล่างเข้าไป หนึ่งตัวนะครับ อืมนี่ครับ ตัวแกนนะครับ ตัวอ่าตัวก้านนะครับก็จะขยับได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ขยับได้นะครับไม่ติดนะครับไม่ฝืดนะครับ ก็ต้อง ขยับได้นะครับแบบลื่นๆแบบนี้นะครับต่อไปเราใส่ตัวกลางนะครับ ตัวนี้เขาตีตามมาเป็น สี่ สาม สองครับเราก็จะใส่ขาตัวสี่ สาม สองตัวนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวก้านใหม่ผมก็จะมาใส่ที่ฝั่งทางนี้นะครับ ใส่นะครับก้านนะครับก็หันลงนะครับ ต้องอยู่ฝั่งนู้นนะครับหันลงไปนะครับ อย่าหันขึ้นนะครับมันจะแทงแข็งนะครับ เอาทางด้านตัวหนังสือขึ้นนะครับ ก็ยึดน็อตไป ตรงนี้ก็จะใช้เวลา พอสมควรครับ อ่ะโอเค นี่ครับก็ทดสอบนะครับว่า ตัวก้านนะครับขยับได้นะครับ ไม่มีปัญหาอ่ะประมาณนี้ครับก้านนะครับมันจะหมุนไปนะครับพอหมุนไปเนี่ย ลูกสูบมันจะอยู่ตรงกลางนี้นะครับ มันก็จะไม่กระแทกนะครับไอตัวก้านวิทน้ำมันนะครับก้านวิทน้ำมันก็จะไปวิทน้ำมันข้างล่างนะครับ แล้วก็ขึ้นมานะครับ เตะขึ้นมาให้มันกระจายอยู่ในห้องแข็งนะครับแล้วก็มีส่วนที่กระเด็นขึ้นมาในบริเวณลูกนะครับ ก็จะเป็นการหล่อลื่นให้ลูกสูบทำงานได้คล่องขึ้นนะครับโอเคตัวต่อไปนะครับเราก็จะใช้ตัวก้านตัวใหม่แล้วนะครับไม่ต้องทำสีนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนอ ของเดิมนะครับ ก้านตัวเดิมตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะถอดออกนะครับ ใส่เข้าไปเลย ใส่ให้มันอยู่ในท่า ตะแคงข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อกน็อตตัวนี้นะครับ นี่นะครับพอใส่เสร็จแล้วนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถอดน็อตเบอร์สิบสี่นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราใส่ชาร์ปก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะมี mark แต่เขาไม่ได้ตอก ไม่ได้ตอกเป็นตัวเลขนะครับ ด้านนี้ก็ไม่มีนะครับด้านนี้ก็ไม่มีแต่ตัวนี้ก็จะมีจุดนะครับเราก็เอาจุดให้มันอยู่กับจุดนะครับทำไมมันถึงต้องอยู่ใน mark เดียวกันนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยพอเราสลับแบบนี้ มันจะไม่ตรงนะครับ ตัว ตัวข้อด้านล่างนะครับตัวประกับด้านล่างกับตัวข้อเนี่ยมันจะไม่ตรงกันนะครับมันจะเยื้องกันอยู่หน่อยนึงนะครับพอใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะบีบตัวเพลานะครับแล้วก็ทำให้มันไม่ขยับนะครับ นี้ก็ต้องระวังนะครับ อ่ะพอใส่น้ำมันนะครับมันก็จะเริ่ม ลื่นขึ้นนะครับ ไปเดี๋ยวเราเอาแหวนมาใส่นะครับ ถ้าเราใส่แหวนผิดฝั่งนะครับ ผลที่จะเกิดนะครับมันก็น้ำมันอาจจะไปกับลมนะครับ อาจจะมีหลุดไปนะครับเพราะว่าแหวนมันไม่ได้รีดน้ำมันลงมาด้านล่างนะครับมาที่ร่องน้ำมันนะครับมันรีดขึ้นไปที่หัวนะครับ อันนี้นะครับมันจะมีแหวนอัดนะครับแหวนอัดก็จะเป็นด้านข้างเรียบนะครับ ก็คือด้านข้างจะเป็นแบบเรียบนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับมันจะมีร่องนะครับ ให้หันลงด้านล่างนะครับแล้วแหวนเนี่ยบางตัวนะครับที่เรามีขายนะครับบางตัวก็จะมีตัวหนังสือนะครับบางตัวก็จะไม่มีตัวหนังสือ สกรีนมานะครับมาปั๊มมานะครับ ตัวหนังสือเนี่ยก็คือให้หันขึ้นนะครับโดยตามปกติแล้วต้องหันขึ้นนะครับ ตัวขีดให้หันลงนะครับถ้าไม่มีตัวหนังสือก็คือดูที่ขีดเอานะครับเอาขีดให้หันลงนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของตัวแหวนอัดนะครับส่วนแหวนน้ำมันนะครับจะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับก็จะมีร่องน้ำมันนะครับ มันจะมี slope นะครับ slope เนี่ยเราเอาขึ้นด้านบนนะครับส่วนตัว เรียบเนี่ยให้หันลงด้านล่างนะครับ โอเค ใส่แหวนเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว ผมก็จะใส่อีกสองตัวนะครับ ตะแก้วนะครับตาแมวระดับน้ำมันนะครับตัวนี้ก็เป็นตัววงรีนะครับมีโอลิงด้านหลังนะครับตัวนี้เป็นอะคริลิกนะครับ แล้วก็มีฝาครอบที่เป็น เหล็กนะครับ ก็ใช้น็อตยึดสี่ตัวนะครับยึดแค่ตึงๆพอนะครับไม่ต้องอัดเยอะนะครับเพราะถ้าอัดเยอะเดี๋ยวมันจะทำให้ตัวอะคริลิกมันหักนะครับ ตัวนี้เราก็มีจำหน่ายนะครับอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่เราใส่ในวันนี้นะครับ ทุกอย่างเรามีจำหน่ายทั้งหมดนะครับ นี่เดี๋ยวก็เราขึ้นลิงก์ไว้นะครับใต้ คลิปให้นะครับ อ่ะตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับอันนี้ ตาแก้วใส่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็เตรียมน้ำมันนะครับเดี๋ยวเอาน้ำมันเทใส่ไปก่อนนะครับพอน้ำมันเทใส่ไปแล้วเนี่ยแล้วผมก็จะเริ่ม ประกอบเสื้อแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เติมน้ำมันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการประกอบนะครับ ใส่ประเก็นแล้วก็ใส่เสื้อนะครับ ก็จบนะครับ กับชุดบนนะครับ แล้วก็มีชุดฝาครอบวาล์วนะครับ ประเก็นนะครับ ก็จะมีประเก็นตีนเสื้อนะครับ ที่เราจะใส่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะทากาวที่ตัวประเก็นไปเลยนะครับ
ไม่ได้ แสงมันขวาง
ลงมาแล้วนะครับ ใส่น็อตไปก่อนเลยนะครับ สักสองตัวนะครับ อ่ะใส่ยึดไว้ก่อนนะครับ ตัวน็อตนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งด้านข้างนะครับ ที่เป็นสาม สามรูนะครับ เอาไว้ด้านข้างนะครับ หรือสังเกตง่ายๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เอาไว้ด้านหน้าด้านหลังเสมอนะครับ อ่ะ ใส่ประเก็นเรียบร้อย ตอนนี้ มาใส่เสื้อเหมือนเดิม ใส่นะครับ ก็จะมีชุด หัววาล์วนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็จะใส่ไปบริเวณนี้นะครับ อย่างนี้เลย มาต่อกันเลยครับ เป็นเสื้อวาล์วนะครับ เราก็จะ ใส่ตัวกลางก่อน เหมือนเดิม เพราะว่าใส่ง่ายนะครับ นี่นะครับ เกนวาล์ว ก็จะประมาณนี้ นี่ก็ ด้านบน ได้เลย ก็สังเกตให้ดีนะครับ ตรงนี้อยู่ด้านหลังนะครับ ตัวเกลียวอยู่ด้านหน้านะครับ แต่ละรุ่นก็ ไม่เหมือนกันนะครับ บางรุ่นก็จะเป็นเกลียวข้างหน้าข้างหลังนะครับ อันนี้มันเป็นรุ่นใหญ่นะครับ เป็นตัว รุ่นเก่าด้วยนะครับ มันเป็นด้านหลังมันเป็นประเก็นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่แหวนรองวาล์วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแหวนรองวาล์วเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ อ่ะเสร็จนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรา ติดตั้งตัวเสื้อวาล์วนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสื้อลูกสูบนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะใส่ตัววาล์วนะครับ ขอวาล์วหน่อย อันนี้นะครับเป็นวาล์ว ไอ ดี นะครับ ของเราก็เช่นเคยครับมีจำหน่าย วาล์ว ไอ ดี มันจะกดได้แบบนี้นะครับ ซึ่งต่างจากวาล์วไอเสียนะครับ วาล์วไอเสียจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจะเป็นตัวตันๆเลยนะครับ จะเป็นตัวตันๆเลย ส่วนวาล์ว ไอ ดี นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคเราใส่ลูกวาล์วกันนะครับ ก่อนใส่ลูกวาล์วนะครับมันจะมี แหวนทองแดงนะครับเราใส่แหวนทองแดง รับบ่าตัวนี้ไว้ก่อนนะครับอ่ะแหวนทองแดงมา มาก่อนเลย แหวนทองแดงนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ใส่ในรูนี้นะครับ ก็คือ มันจะรองบ่าของตัววาล์วไว้แบบนี้นะครับซึ่งเป็นประเก็นนะครับ มันก็คือทำหน้าที่เป็นประเก็นนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับอ่าอันนี้คือแหวนรองวาล์วนะครับเราก็จะใส่เข้าไปในบริเวณนี้นะครับลงเข้าไปในรูนี้นะครับ วางเข้าไปจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เอาวาล์วนะครับใส่เข้าไปนะครับอันนี้จะเป็นทางฝั่งของวาล์ว ไอ ดี นะครับ วาล์ว ไอ ดี เราก็ใส่เข้าไปนะครับใส่ลงไปตรงๆแบบนี้นะครับ วาล์วก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับต่อไปนะครับเป็นวาล์วไอเสียนะครับวาล์วไอเสียเราก็ใส่แหวนทองแดงกลับไปเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับแหวนทองแดง อ่ะเดี๋ยวมาดูทางวาล์วไอเสียนะครับ แหวนทองแดงเราก็ใส่เข้าไปนะครับในรูนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ ใส่ตัวนี้นะครับ นี่วาล์วไอเสียนะครับ ใส่เข้าไป เป็นอย่างนี้นะครับนี่คือจบแล้วนะครับ ในชุดของวาล์ว ฝาครอบวาล์วจะมีทาง ไอ ดี และไอเสียนะครับ ไอ ดี ก็จะมีหัวจุกนี่นะครับเป็นแบบนี้ วาล์ว ไอ ดี นะครับ เป็นหัวจุกลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ไอ ดี ก็ใส่ลงไปนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมีโอลิงนะครับพอดีโอลิงผมหมดนะครับเดี๋ยวผมจะเอาโอลิงมาใส่นะครับ เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ อ่ามันจะค้ำมันจะค้ำบ่าพอดีนะครับ แล้วก็ วาล์วไอเสียนะครับ ฝาครอบวาล์วไอเสียนะครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะแบบนี้นะครับ แต่ในจุดสังเกตนะครับตัวด้านข้างนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับมันจะไม่เสมอนะครับมันจะไม่สนิทนะครับ เวลาใส่โดยส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยสนิทนะครับ ตรงนี้นะครับบ่าด้านข้างนะครับเห็นไหมครับเห็น เห็นแสงตรงบริเวณนี้นะครับตัวนี้นะครับก็คือ ตัวฝาครอบวาล์วเนี่ยมันค้ำบ่าวาล์วแล้วนะครับ ฝาครอบวาล์วมันจะห่างอยู่แบบนี้นะครับก็คืออันนี้คือสุดแล้วนะครับ คือถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับอัดน็อตเข้าไปนะครับจนให้มันสนิทไปข้างหนึ่งนะครับแล้วก็จะเอาอีกข้างหนึ่งให้สนิทนะครับไอ้ตัวนี้จะแตกแบบนี้เลยนะครับตรงนี้จะหักเลยนะครับอันนี้เป็นข้อควรระวังอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าแตกกันมาเยอะแล้วนะครับลูกค้าผมก็แตกหลายเจ้านะครับผมก็อธิบายให้เขาฟังนะครับว่าตัวเนี้ยฝาตัวเนี้ยมันไม่เสมอนะครับมันจะลอยๆอยู่นิดหน่อยก็คือพอขันไปจนตึงๆแล้วเราก็หยุดเลยนะครับ ประกอบชุดหัวนะครับ อันนี้ผมก็เอากรองอากาศมาใส่ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ใส่ลองๆไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตรงหัวเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องทำสีอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะมีเปลี่ยนซีลครับ ซีลตัวนี้ก็เปลี่ยนง่ายๆนะครับ ของเก่า มันหลุดออกมาอยู่แล้วนะครับ เราก็ดึงออกมานะครับ ซีลครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ยัดเข้าไปเลย ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะตอกหน่อยนะครับ ตอนนี้เราก็เอาผู้เล่ใส่ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะยังไม่ใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำสีก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยใส่ผู้เล่ทีหลังนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กับการประกอบหัวนะครับ วิธีการก็อย่างที่เห็นกันนะครับ ก็ยากง่ายก็คอมเมนต์บอกกันนะครับ ว่ามันยากมันง่ายตรงไหนดูแล้วไม่เข้าใจนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า ก็เย็นแล้ว เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ตอนเช้าเราก็มาทำสีกันนะครับ โอเค ปิดกล้อง ตอนนี้ก็พ่นสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ใส่ผู้เล่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอประกอบตัวท่อด้านหลังนี่นะครับ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ดัดท่อนะครับ อันนี้ก็พ่นสีไปก่อน แล้วก็มีทำสีตัวใบพัดด้วยนะครับ นี่นะครับทำสีเสร็จเรียบร้อย สวยงาม ตัวหายใจนะครับ หัวปั๊มลม TA หนึ่งสองศูนย์ นะครับ ก็ประกอบไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ท่อด้านหลังนะครับ เป็นท่อร่วมนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ใบพัดอันใหญ่นะครับ ที่อยู่ด้านในนู้นนะครับ อันนั้นก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่าถ้าใส่แล้วเนี่ยมันจะค้ำกับพื้นด้านล่างนะครับ อันนี้ผมก็จะใส่ตัวผู้เล่ด้านหลังไปก่อนครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ถ้ามีตัวปั๊มลมนะครับ TA หนึ่งสองศูนย์ หรือเป็นรุ่นอื่นก็ได้ครับ มีอาการประมาณนี้นะครับ ก็จะให้เราตรวจสอบหรือจะสอบถามอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับ วันนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับงานประกอบหัวปั๊มลม TA หนึ่งสองศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็เตรียมพร้อมส่งให้กับทางลูกค้านะครับ ก็วันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ วันนี้มีงานมานำเสนอกันอยู่เท่านี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ